สวัสดีนะคะทุกคนเดีย my sweetheart ลูเซียคนนี้มามอบความรักให้ทุกคนแล้วนะเย้ ไม่คิดว่า อยู่ๆจะได้มาตอบสานต่อเรื่องราวอันสุดแสนจะเจ็บปวดนะคะ ก็ขอทำใจร้องไห้แป๊บหนึ่งก่อนจะเริ่มเกมนะ ก็วันนี้เราก็จะมาทำ challenge กันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ Sheriff Only นั่นเองไม่รู้จะรอดไหมวันนี้ ไม่ได้เล่นนาน โอเค ได้แล้วแบบนี้ที่เรารักนั่นเอง นี่คือเราจะเข้า mid กันใช่ไหม หรอ ตุยไปแล้ว1 EA นะคะ โอ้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  ฉันเกลียดปืนนี้ทำให้ฉันเล็งยากมาก ฉันรับไม่ได้
Come on, get me in the line of fire.
อยาก โกรธ
Spike down mid.
ไอโอเดน
Last player standing.
อีกนิดเดียวเองอ่ะ เศร้าเลย ความมืดน่ะ มันเพิ่งแค่เริ่มต้นเท่านั้น คนคนหนึ่งเราสามารถมืดได้มากกว่านี้ มากกว่าที่ทุกคนคิดเอาไว้นะ
เจ้าควรจะเป็นผู้ทำลายล้างสิทธิ์ไม่ใช่เข้าร่วม
ทำไมทุกคนที่ผมฮิวมักจะต้องตายต่อหน้าต่อตาผมเสมอเลย ไม่เข้าใจเลยจริง
มาถึงผมบอกช้า
Last player standing.
ปุ๊บตายปั๊บ
ๆ มันเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าเนี่ย